จุดเด่น เป็นเตาถ่านป่ะทำมาแต่ดั้งเดิมแล้วไงขายมา40 กว่าปี ทุกอย่าง50ร้านนี้กินได้ทุกระดับราคามาตรฐาน เคล็ดลับของร้านนี้ก็คืออะไรกากหมูไง ทุกคนมาต้องขอกากหมู ให้ฟรีมาตลอดไม่เคยคิดตังค์ลูกค้า สวัสดีค่ะชื่อป้าอำนวยค่ะเป็นเจ้าของร้านค่ะร้านไท้เฮงหลีค่ะ อากงเปิดร้านตั้งแต่02อ่ะ60 กว่าปีแล้วลูกแต่ตัวแม่เองขายมา40 กว่าปี43 ปีแล้ว เคล็ดลับของร้านนี้ก็คืออะไรกากหมูไง ทุกคนมาต้องขอกากหมู ให้ฟรีมาตลอดไม่เคยคิดตังค์ลูกค้าเจียวขึ้นมาก็น้ำมันมาใช้แล้วก็กากหมูก็แจกลูกค้าทำเองสิเจียวเองทุกวัน ก็เรื่อยๆจริงแล้วแม่มีลูกค้ามาเรื่อยๆอยู่ตลอดร้านนี้กินได้ทุกระดับราคามาตรฐาน มีลูกค้าทั่วไปตำรวจทหารข้าราชการมีหมด จุดเด่น เป็นเตาถ่านป่ะทำมาแต่ดั้งเดิมแล้วไงไม่ต้องเปลี่ยนใช่ถ้าเปลี่ยนนี่ต้องใช้ตังค์อีกเยอะต้องซื้อใหม่ทั้งหมดและเราไม่ถนัดด้วยไม่ต้องลองหรอกไม่ถนัด เกิดมาเราไม่ได้ใช้ตรงนั้นไม่ถนัด มีเยอะแยะ <laughs> ผัดกะเพราข้าวผัดผัดพริกเผามีหมดเนื้อไก่กุ้งปลาหมึกผัดมาม่าขี้เมาต้มยำไข่เจียวคะน้าหมูกรอบกะเพราเนื้อค่ะกะเพราหมูคลุกข้าว ผัดมาม่าขี้เมากุ้งต้มยำกุ้ง ทุกอย่าง50หมูกรอบ60เฉพาะหมูกรอบจับ100ทุกอย่างหมูไก่กุ้งปลาหมึก50ทั้งหมด บ้านหม้อถนนอัสดางซอยธีรปัตร 154/4 7:30 ถึง 6:30 จำเป็นมีธุระหยุด 022232806